อยากไปอเมริกาแบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์กันไหมครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับโครงการหนึ่งของสถานทูตสหรัฐที่เราสามารถไปอเมริกาได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวครับ หลายคนถามผมเข้ามามากมายเกี่ยวกับทุน YSEALI เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังรวมถึงประสบการณ์ที่ผมได้ไปอยู่ที่นั่นมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมกันเลยครับ YSEALI หรือ Young Southeast Asian Leaders Initiative นะครับ เป็นโครงการภายใต้การดูแลของรัฐบาลสหรัฐนะครับ ก็เป็นโครงการที่สนับสนุนให้ผู้นำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ออกมาแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเท่าเทียมนะครับ ภายใต้แนวคิดที่ว่า never too young to lead นะครับ วันนี้ผมจะยกมาสัก สอง ทุนนะครับที่เราสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ระยะเวลาก็ประมาณ ห้า สัปดาห์ด้วยกันนะครับ ขอย้ำอีกรอบว่าทุนนี้เราไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นทุนเต็มจำนวนแล้วก็ฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทุนแรกกันเลยนะครับ มาที่ทุนแรกนะครับ ทุนแรก YSEALI Professional Fellows Program นะครับ ทุนนี้เป็นทุนที่ผู้สมัครที่มีช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี สามารถสมัครเพื่อไปเรียนรู้การทำงานกับภาคธุรกิจ หรือว่าหน่วยงานราชการของรัฐบาลสหรัฐนะครับ เป็นทุนที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีหัวข้อหลากหลายให้เราเลือก และเราก็ยังสามารถเลือกมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ มาต่อที่ทุนที่สองนะครับ ทุนนี้ผมอยากจะแนะนำมากๆ เพราะว่าผมเป็นศิษย์เก่าของทุนนี้ด้วยนะครับ ทุนนี้มีชื่อว่า YSEALI Academic Fellows Program นะครับ ทุนนี้เป็นทุนสำหรับนักศึกษาปริญญาตรี หรือว่าคนที่เพิ่งจบการศึกษาสามารถสมัครได้นะครับ อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี
โดยในแต่ละทุนเนี่ยก็จะมีหัวข้อให้เราเลือกว่าเราอยากจะเข้าไปเรียนรู้ในส่วนไหนนะครับ อย่างเช่น YSEALI Professional Fellows Program เนี่ยจะมีอยู่หลักๆประมาณ สี่ หัวข้อให้เราเลือก ก็จะมีการมีส่วนร่วมในฐานะพลเมือง การเพิ่มขีดความสามารถทางเศรษฐกิจ การวางนโยบายและสังคม หรือธรรมชาติและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ และในส่วนของทุน YSEALI Academic Fellows Program เนี่ยเราจะมีอยู่หลักๆ สาม หัวข้อที่เราจะสามารถเลือกได้ นั่นก็คือ หนึ่ง การมีส่วนร่วมในฐานะพลเมือง สอง การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็เป็นการพัฒนาด้านความเป็นผู้ประกอบการและเศรษฐกิจ โดยเราจะสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งหัวข้อที่เราสนใจมากที่สุดเท่านั้น และเลือกมหาลัยที่เราสนใจนะครับ
ทั้งสองทุนที่ผมเล่าให้ฟังก็ระยะเวลาเท่ากันนะครับ ห้า สัปดาห์ในการเข้าไปร่วมกิจกรรม ทุนนี้นะครับเราจะได้ไป หลายๆรัฐของสหรัฐอเมริกานะครับ นอกจากนี้ในตอนท้ายๆของทุนนะครับ ผู้นำจากทั่วภูมิภาคเอเชียก็จะมารวมกันที่วอชิงตันดีซีเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับประเทศตนเองนะครับสำหรับการสมัครก็ไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ซะก่อนว่าเราอยากจะไปเรียน หรือว่าเราอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ผมก็เลือกหัวข้อ Civic Engagement นะครับหรือว่าการมีส่วนร่วมในฐานะพลเมืองนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมายเกี่ยวกับ non-profit organization หรือว่าการทำกิจกรรมร่วมกันในการแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัยแล้วนะครับ และผมก็สามารถเอาไปต่อยอดในการร่วมกิจกรรมในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ อย่าลืมนะครับว่าต้องเลือกหัวข้อที่เราชอบและเราเข้าใจที่สุด และหลังจากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับ เราต้องเข้าไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์ผมจะใส่ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เราจะได้คลิกเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนในการสมัคร ผมว่า part ที่สำคัญที่สุดในการกรอกข้อมูล ก็คงจะเป็น part ตอบคำถาม การเขียนบทความหรือ essay นั่นเองครับ ในการเขียน essay เนี่ยเราจะต้องเข้าใจคำถาม เข้าใจโจทย์ที่เขาถามเรานะครับ และหลังจากที่เราส่ง essay ไปแล้ว หรือว่าส่งใบสมัครไปแล้วนะครับ เราก็จะได้มีการสัมภาษณ์นะครับ เราก็จะไปสัมภาษณ์กับ native speaker ซึ่งเราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษล้วนนะครับ นั่นคือเหตุผลที่หลายคนถามมาว่าถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษสมัครได้ไหมนะครับ ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ขอคะแนนอะไรใด ๆ เลยนะครับ ขอแค่เราแบบสามารถสื่อสารได้แล้วก็คุยรู้เรื่อง พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ communicate กับเขา เพราะว่าการที่ไปอยู่ที่นู่นนะครับ เราจะได้ฝึกภาษาแน่นอนนะครับ เป็น benefit ที่ทุกคนจะต้องได้นะครับ If you can understand what I'm saying or if you can communicate with other people by using English, you apply. ก็คือถ้าเราเข้าใจเราสื่อสารได้ก็สมัครเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้เรียกสัมภาษณ์แล้ว เราไปเจอเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเราไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์เราเกี่ยวกับทุนนะครับ เขาก็จะถามในสิ่งที่เราเขียนลงไปในบทความ เขาก็จะถามเราเกี่ยวกับบทความที่เราเขียน มหาลัยที่เราเลือก หัวข้อที่เราเลือก เรามีความสามารถยังไง เราสนใจอย่างไร เรามีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องไหมนะครับ ก็เล่าถึงประสบการณ์ของเราให้ชัดเจน และหลังจากนั้นไม่นานสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เราก็จะได้เห็นประกาศนะครับทางเพจของสถานทูตสหรัฐว่าใครได้รับคัดเลือกนะครับ เราก็เตรียมเก็บกระเป๋าโบยบินไปสหรัฐอเมริกา พร้อมกับ passion ในการเรียนรู้ของเราครับผม และปีนี้ทั้งสองทุนก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ อย่าลืมไปสมัครกันเลยนะครับ อย่างเช่นทุนแรกเนี่ย YSEALI Academic Fellowship Program นะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปกรอกใบสมัครกันเลยนะครับ แล้วก็อีกทุนหนึ่งนะครับ YSEALI Professional Fellows Program ทุนนี้เนี่ยเปิดเหมือนกันตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่ว่าหมดเขตอีกทีวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ก่อนจะจากกันไปผมก็มีหนึ่งประโยคที่จะบอกนะครับ Everyone has their own leadership and it's time to awaken it. ไปสมัครกันเยอะๆนะครับ